จะสั่งของจากจีนยังไงอ่านภาษาจีนไม่ออก คลิปนี้จะมาให้คำตอบหลายคนที่กังวลใจในเรื่องนี้ค่ะ ถ้าคุณสนใจการสั่งของจากจีนอย่าลืมที่จะกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยค่ะ เชื่อว่าเป็นคำถามที่หลายๆคนเนี่ยหนักอกหนักใจว่าเฮ้ยเราสั่งเราจะสั่งได้ไงเราอ่านภาษาจีนไม่ออกนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ปูนจะมาให้คำตอบค่ะสำหรับบางคนนะคะที่กังวลใจในเรื่องนี้ปูนบอกเลยว่าไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปนะคะ เราสามารถใช้การแปลหน้าจอได้ คนไทยอย่างเราก็สามารถที่จะสั่งของจากจีนได้แล้วนะแต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าการสั่งของจากจีนไม่ใช่เรื่องของภาษา แต่เป็นเรื่องของวิธีการเทคนิคในการสั่งของจากจีนมากกว่านะสำหรับคนที่สงสัยว่าเอ้ยเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ไงไปดูเลยค่ะ อ่ะสมมุติเราเข้ามาที่เว็บไซต์จีนแล้วเราเจอตัวอักษรจีนเต็มไปหมดเลยนะเราคลิกขวาเลยง่ายมาก translate to Thai นะคะแค่ไม่กี่วินาทีก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเมื่อกี้เราทำในคอมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครใช้มือถือใช้แอปตัวนี้เลยนะคะ